โอเคเอาปกติแล้วอะครับพี่พี่โสกคคือใครที่มาที่เนี่ยเขาจะขึ้นเรือในจุดประสงค์คือแค่ชมวิวหมวกดีอะไรไหมคือแม่น้ำเส้นนี้มันเป็นเส้นน้งโบราณักเป็นเส้นทางเหนือท่าโตะวันจ้าถูกไหมถูกถึงว่าเรามาตามรอยท่านเรามองไปข้างหน้าเนี่ยสายตาเรามองไปข้างหน้ากับสายตาได้ท่านคือสายตาเดียวกันนะเพื่อเกิด200ปีแล้ครับที่จะได้ ฟัใจูคอยย้อยสวมภาาต้องรำัเอกันเพองเรือปไงรับแล้วนอแล้วนอแลดอแลดอนอแลอแลอเอาไปเอาเียบเทียบเออเออเออเยเอมาวันนี้เราคมจะว่าเพลงอคนน้องแคนดี้ เขาจะเปลือยใช่หไหมไม่เบลือครับแล้วว่าให้หัมมันไปทันทำไมไม่รอกเราไม่ทำท่าทออกมานั่งเก็บหาเาียเฉยเฉยแหลกมันเป็นห้องเก่าแหลกมันเป็นห้องแก่เ้ามีมาแต่โบราณโอ้โ,โหได้เลยเดี่ยวได้บ้าโถเจอ,อแล้วยาวออกพันชาแล้วพักราจากซิ่นเข้าก็ทอด กระินเหรอเก็บากระถินกระินกระถินใจ่กระินไงอ๋อัวแวนแผ่นปีนไทยสุโถไทยคือไทยโม่โอ้จังหวัดไทยไทยนะไทยโยกมาจไหนโค้งโคโคลาดออมโนมโนลุมไปรนณียนครอ๋อทั่วแวนแผ่นป <Ouais>. right. ีนไทยนี่อะไรหวัดโอ้ี่อะไร ข้าี่ไรบ้านบ้านแหลมถ้าบแหลมเอาบ้านแหลมบางปะมาณไงโพษหนีไม่เห็นมีตรงไหนถมีบ้างเจ้าไม่เลยเอาใช่เอาเทียบเทียบโอเคนี่แหละคือวามต้องเรือบางเนี่ยล้วก็มาซื้อซ้ัในบ้าไม่สงสั่งที่ว่ามันมีเร์ที่ออฟมิวสิก